ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี สี่ห้าหก เก้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่สองสามสี่ห้าหกแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จำไว้นะ แต่ว่าความคุณไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น เล่นที่มันเล่นกับโคน นะครับอ่ะวางหนังสือพิมพ์ทุกคนมีหมด ใครไม่มียกมือ เออเดี๋ยวเอาจากแล้ววางนะครับถ้าอันแรกเราเล่นอ่าอันแรกเราเล่นก่อนเล่นก่อนแล้วทำไมเต้นเลยแล้วไปดูหนังสือพิมพ์จบยืนดูเห็นไหมครับถ้า อ่านไปปุ๊บ เล่นหลังจะรู้อีกต้องจับฉลากเจอกันใครเข้าจุด
ใส่หน้าแล้วก็เดิน
ไม่ต้องใส่หน้าเดินแบบ ธรรมดาโอเคป่ะ แล้วก็จบอ่าแล้วก็อ่าไปเซตรอเชือกขอน act แรกเชือกขอนปล่อยถูกไหมครับรอเชือกขอนปุ๊บใครเสร็จแล้วเซตรอเลย เซตรอรอเชือกสอนสั่งอ่าเชือกขอนสั่งเซตอีกทีแล้วทุกคนไปด้วยกันพอจบ act หนึ่งปุ๊บทุกคนทำไม ไปตั้ง act สองแล้วหยุดหนังสือพิมพ์มาอ่านโอเคไหมครับโอเคป่ะแล้วเขาก็เอ่อจบ act หนึ่งไปตั้ง act สองโอเคไหมครับแล้วเขาจะเล่นเล่นเสร็จปุ๊บเก็บหนังสือพิมพ์รอเชือกขอนบอกแล้วก็เล่น act สอง โอเคไหมครับ ผ่านวงแรกได้มึงชิงที่สี่แล้ว
แม้ชนะต้องรับไม่ได้โอเคไหมไหม
โซ่ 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 เดี๋ยวรอด้วย
ไปหนังซุปนะ
อะไร
สู้เลยสู้เลยเดี๋ยวมามามาเล่น
ไปครับ ซ้ายซ้ายซ้าย
เจครับทำทำข้อสอบเลยครับ จี เอส โอ้ที่ทำข้อสอบ
มีกองเชียร์มานะคะ ก็เชียร์กันได้เต็มที่ในช่วงของการประกวดค่ะ
ใช่ครับ แล้วต้องถามว่าทีมนี้มาจากที่ไหน อ๋อมีสมาชิกหนูน้อยด้วย
มีทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะวงนี้ผสมค่ะ
ครับผม และทีมที่สองนะครับขอเสียงปรบมือกับทีม Bamboo Slim ทีมพร้อมนะครับทั้งสองทีมพร้อมนะครับขอพร้อมแล้วหัวหน้า หัวหน้าทีมยกมือเลยนะครับพร้อมแล้วนะครับโอเคครับ เอาละเดี๋ยวสู้นะครับ กรรมการชูมือใคร ผู้นั้นจะได้รับเอ่อได้ผ่านเข้ารอบผ่านไปนะครับ ถ้ากรรมการชูมือให้กับวงใดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โอเค
และวงที่ผ่านการเข้ารอบคือ
เอ่อ มิสเตอร์ซิฟ ยอดเยี่ยมนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราต่อสู้กันแล้วเราทะเลาะกันแล้วเรายั่วยวนกันแล้ว สุดท้ายความน้ำเป็นพี่น้องน้ำใจนักกีฬากันนะครับ ขอเชิญตัวแทนจากทั้งสองทีมตรงกลางเช่นเดิมนะครับ witaed ครับ มา มาลุ้นผลการตัดสินกันนะครับ
And the qualifier goes to
ไปกับ witaed นะครับ
ค่ะ ค่ะก็โรงเรียนนะคะสารวิเทศศึกษาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ค่ะก็เป็นวงที่ผ่านไปนะคะสำหรับสาย A ค่ะจากทั้งหมดสี่ทีมที่เข้ามา
รอบต่อไปนะครับ เป็นคู่ที่สองของรอบแปดทีมสุดท้ายนะ
การประกวด Drum Battle เพื่อชิงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสามและอันดับสี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Drum Battle วง witaed drummer และอิสรภาพดรัมไร ก็วันนี้มาไปเตรียมฟิตซ้อมมาหนึ่งวันจากเมื่อวานนะครับวันนี้จะมีสิ่งที่แปลกใหม่นะท่านผู้ชมได้รับชมมาสู้กันด้วยเสียงดนตรีหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องคอยติดตามกันครับ เราไปด้วยนะคะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วขอเสียงเชียร์หน่อย อ่า ถ้าพร้อมแล้ว witaed ส่งสัญญาณนะครับ เราจะเริ่มที่ witaed นะครับ พร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ
และอีกวงหนึ่งก็จะเป็น
อีกสักครู่เองนะครับ
ค่ะ
คณะกรรมการก็ เตรียมวงให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมอีกสักครั้งนึงครับ
เชิญครับ
ตอนนี้ขอเชิญพักผ่อนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า
ด้วยมีกองสะบัดชัยอย่างนี้นะครับเราเรามีการประกวดนะครับโรงเรียนใดสนใจก็ส่งเข้ามาประกวดได้ครับ
We are talking about the all activities of Department of Physical Education that holds for the uh, hold for the whole year. That we have so many kinds of the competition as well. So if any schools or any places interested in, you may join.
ครับขอบคุณก็วงแรกนะครับที่จะเข้าสู่สนามในเรื่องของการรับฟังผลการประกาศของท่าน College Marching Band จากมาเลเซียครับ แล้วก็สิริเดช Marching Band มัธยมด่านสำโรงวรศึกวรราชศึกษานนทบุรีครับเชิญครับ
And Blue Sky Mission.
ครับขอเสียงตบมือให้กับวงโยธวาทิตทุกวงนะครับขอบคุณครับ